สนับสนุนข่าวโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ด้วยยุคเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงในปัจจุบันประชาชนทุกคนยังคงต้องรับประทานอาหารกันอยู่ทุกวันผู้สื่อข่าวได้ไปเจอกับร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อร้านวาซาบิตั้งอยู่ในซอยไทยธานี ยี่สิบสาม ภายในนิคมอุตสาหกรรมนวนครตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่แปลกโดยมีการขายอาหารหลากหลายอาทิอาหารญี่ปุ่นก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ข้าวมันไก่กาแฟและเครื่องดื่มแต่ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือเมนูปันสุกอาหารญี่ปุ่นราคาถูกเป็นซูชิแบบคำเริ่มต้นที่ราคา สิบ บาทข้าวไก่อาราเกะข้าวไก่เทริยากิข้าวไก่ย่างซีอิ๊วข้าวหน้าหมูทอดและอีกหลากหลายรายการเริ่มต้นที่ราคา สี่สิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายทางร้านมีการตกแต่งร้านแบบสไตล์ญี่ปุ่นมีมุมสวยๆไว้ถ่ายภาพเซลฟี่แบบชิลๆรวมถึงมีน้ำต้มใบกัญชาให้บริการฟรีอีกด้วยคุณบันทิตาฤทธิ์บัณฑิตผู้จัดการร้านกล่าวว่าที่ทางร้านได้มาทำอาหารที่เป็นเมนูปันสุขนั้นเนื่องจากเศรษฐกิจที่ค่อนข้างฝืดเคืองในช่วงนี้ทางร้านจึงต้องการปันสุขให้กับประชาชนโดยเมนูอาหารนั้นเป็นเมนูเดิมที่ทางร้านมีอยู่แล้วและนำวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดีมาทำอาหารที่อิ่มในมื้อเดียวในราคาขั้นต่ำเพียง สี่สิบเก้า บาทซึ่งเป็นราคาปกติตามร้านอาหารตามสั่งทั่วๆไปโดยข้าวไก่เทริยากิหรือข้าวไก่คาราอาเกะถ้าขายแบบราคาตามร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทแต่ทางร้านทำมาจำหน่ายในราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทโดยยังคงคุณภาพอาหารที่ดีเหมือนเดิมทางร้านมั่นใจในรสชาติของอาหารทางร้านว่าถูกอร่อยอย่างแน่นอนและวัตถุดิบที่ทางร้านเลือกมาใช้สดใหม่ทุกวันโดยเฉพาะตัวซอสที่ทำโดยเชฟที่มีประสบการณ์การทำอาหารญี่ปุ่นมามากกว่า ยี่สิบ ปีจึงอยากเชิญชวนให้ลองมาทานอาหารที่ร้านที่ราคาถูกแบบปันสุขโดยทางร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันไม่มีวันหยุดหรือสามารถโทรสั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ ถ้าลูกค้าอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมนวนครมีบริการส่งฟรีให้อีกด้วย
ที่ทางเราร้านวาซาบิได้มาทำอาหารปันสุขนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ยได้เห็นถึงเศรษฐกิจที่ค่อนข้างฝืดเคืองในยุคนี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็ทางเราก็อยากจะต้องการปันสุขให้ทุกๆท่านจริง
อืม
ๆ ค่ะ และเราก็เลยทำเมนูอาหารนี้ขึ้นมา ซึ่งจะนำเมนูอาหารที่เรามีเดิมอยู่แล้วเนี่ยนำมาทำประกอบกับข้าว ให้เป็นอาหาร feel อาหารจานเดียวค่ะ ให้สามารถอิ่มได้ในมื้อเดียวด้วยราคาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ซึ่งขั้นต่ำของเราเนี่ยอย่างข้าวไก่ทอดเทริยากิเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท
อืม
เอาจริงๆซื้อกะเพราหมูกรอบอะไรแบบนี้ก็ราคาประมาณนี้เหมือนกันเลยค่ะ
อืมเมื่อก่อนราคาเท่าไหร่
อย่างข้าวไก่ทอดเทริยากิเนี่ยค่ะ
อ่า
คือเมื่อก่อนเนี่ยราคาก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นธรรมดาทั่วไปก็คือจะราคาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ตอนนี้เราลดลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกนะคะ จนเหลือแค่ สี่สิบเก้า บาทค่ะ
อืมทำไมถึงเหตุผลทำปันสุขนี้อ่ะ
ที่ทำปันสุขนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราเห็นว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดีจริงๆนะคะ
อืม
ก็เลยทำเมนูปันสุขขึ้นมา
ครับอยากเชิญชวนชาวบ้าน
คือทางเรานะคะ เรามั่นใจในรสชาติของร้านอาหารเรามากๆค่ะ โดยเฉพาะตัวซอสที่เชฟของเราเนี่ยมีประสบการณ์มามากกว่า ยี่สิบ กว่าปี ส่วนพี่อีกคนนึงเนี่ยหนูเพิ่งเกิดเขาก็ทำอาหารญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อยค่ะ <laughs> ก็ทางซอสเนี่ยรสชาติจะค่อนข้าง unique แล้วก็มีเอกลักษณ์ รสชาติดีจริงๆค่ะ หนูเปิดทุกวันเลยค่ะ เวลา สิบโมงถึง สี่ทุ่ม สามารถเข้ามาทานได้เลย หรือว่าอยากจะสั่ง Delivery ก็มีนะคะ ภายในนิคมอุตสาหกรรมนวนครเนี่ยเราส่งฟรีทั้งหมดเลยค่ะ